สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับประจำวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะฮะ สรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับให้ได้ติดตามกันนะครับระอุอีกแล้วนะครับแฟนบอลหงแดงทั่วโลกนั่งไม่ติดแน่นอนนะฮะ เป็นสื่อของลิเวอร์พูลเอ็กโคตีออกมาเองเลยนะฮะน่าสนใจจริงๆ นะครับในเรื่องของโผกุนซือ คนใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับแสดงว่าถ้าลิเวอร์พูลเอ็กโคตีแบบนี้เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตก็ ขาเก้าอี้คงไม่แข็งแรงอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะสื่อท้องถิ่น ออกมาเล่นข่าวเองเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวอื่นๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับอย่างเช่น9ที่สุดแห่งความอื้อฉาวนะครับย้อนรอยจังหวะผิดพลาดของ VAR ที่ทำร้ายเรานะครับแล้วก็ผู้ตัดสินด้วยนะครับ เขาสรุปมาให้ จากดิดดี้แอนฟิลด์นะครับบอกว่า9เกมสุด อื้อฉาวนะครับจากการตัดสินผิดพลาดของกรรมการและ VAR นะครับใส่ทีมของเรา แล้วก็มีเรื่องของ ศึกเดือด 70 ล้านปอนด์นะครับลิเวอร์พูล เปิดศึกกับสเปอร์เปิดฉากแย่งชิงเซเมนโย สองกล้องลมหายใจใหม่หลังหมดยุคซาร่านะครับก็ต้องรีบหาตัวแทนไว้นะครับและอื่นอีกมากมายนะครับที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลของเรา ใน สรุปข่าวลิเวอร์พูลคลิปนี้นะครับไปติดตามกันได้เลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับเป็นสื่อจาก ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ ก็ ต้องบอกว่าสื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคออกมาตีแบบนี้เนี่ยขาเก้าอี้กุนซือของ อาร์เนอร์สล็อตก็คงจะ ไม่แข็งแรงอีกต่อไปนะครับเพราะสื่อท้องถิ่นเล่นเองเลยนะครับ เป็นเรื่องราว ของกุนซือคนใหม่ของลิเวอร์พูลนะฮะไปดูกันหน่อยจากสื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะครับ ระอุนะฮะโผกุนซือคนใหม่สะพัดแอนฟิลด์กดดันสล็อตหลังฟอร์มห่วยซ้ำสอดเสีย3แข้งแดนกลางเพราะปัญหาสัญญาใหม่ ความวิกฤตที่แอนฟิลด์นะครับกำลังถึงจุดเดือดนะครับเมื่ออาร์เนอร์สล็อตต้องตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักหน่วงที่สุดนับตั้งแต่ที่พาลิเวอร์พูลออกสตาร์ทฤดูกาลหายนะร่วงไปอยู่อันดับที่ 8 ของตารางคะแนน สื่อดังพร้อมใจกันเปิดเผยรายชื่อกุนซือคนใหม่ ที่พร้อมเสียบแทนทันทีหากบอร์ดบริหารทนไม่ไหว ซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับสโมสรกำลังเผชิญกับศึกหนักในการเจรจาสัญญาชุดใหม่ กับ 3 กองกลางตัวความหวัง ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ จนทำเอาแฟนบอลนั่งไม่ติดนะครับ เผยโผกุนซือสำรองใครคือตัวเลือกของ FSG แม้สล็อตจะยังคงได้รับการสนับสนุนนะครับแต่ความพ่ายแพ้ยับเยิน 3-0 ต่อแมนซิตี้ได้ผลักดันชื่อกุนซือคนใหม่ให้กลับมาอยู่ในสปอตไลท์อีกครั้ง เดลิเมลนะครับเปิดเผยว่า FSG กลุ่มเจ้าของสโมสรเคยพิจารณาชื่อดังหลายคนก่อนแต่งตั้งอาร์เนอร์สล็อตและมีแนวโน้มจะหวนกลับไปหาเป้าหมายเดิมหากสถานการณ์เลวร้าย ลงไปอีก ตัวเต็งที่อาจหวนคืนโผ 1. เซบาสเตียนเฮอร์เนสกุนซือสตุตการ์ด 2. โรเบโตดาชาบีกุนซือมาร์เซย์ 3. มิเชลกุนซือของคิโรนา และ 4. เฮนเนสโตบานเบเดกุนซือบิเบาโอ้โห ไม่มีชื่อของเจอร์เก้นคล็อปและซีดานเลยนะฮะเนี่ย นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีชื่อเซอร์ไพรส์อย่างโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ของคริสตัลพาเลซและอันโดนี อิราโอล่าของบอร์นมัธที่กำลังสร้างผลงานอย่างน่าจับตาส่วนตำนานอย่างซินีซีดานก็ยังคงถูกกล่าวถึงแม้เจ้าตัวจะไม่เคยสนใจพรีเมียร์ลีกเลยก็ตามนะครับ วิกฤตสัญญา3แข้งหลัก อยากได้ของที่ดีกว่า หลังเพิ่งเคลียร์ปัญหาการต่อสัญญาใหม่กับโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ไปได้ไม่นาน ลิเวอร์พูลก็เจองานหินครั้งใหม่เมื่อต้องเปิดฉากเจรจาสัญญาใหม่กับ3กองกลางที่เซ็นเข้ามาเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2003 อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์และอันกาเฟนแบกและโดมินิก โซบอสไล แม้สัญญาเดิมจะยังคงเหลืออีกยาวนานจนถึงปี 2028 แต่เดลิเมลเปิดเผยว่าเอเย่นกำลังกดดันให้สโมสรมอบสัญญาชุดใหม่ที่ดีขึ้นเพื่อสะท้อนถึงบทบาทที่สำคัญในทีม ใครคือภัยคุกคามที่น่ากังวลที่สุด และอันกาเฟนแบกเอเย่นออกมาจุดประเด็นร้อนทันทีโดยยอมรับว่าเขามีฝีเท้าดีพอสำหรับเรอัลมาดริดและราชันชุดขาวกำลังจับตาดูอยู่แม้เจ้าตัวบอกว่ามีความสุขแต่ก็ยอมรับว่ายังไม่ได้คุยกันเรื่องสัญญาฉบับใหม่ โดมินิก โซบอสไลมีรายงานจากสเปนนะครับว่าทั้งเรอัลมาดริดและแมนซิตี้กำลังจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะที่ลิเวอร์พูลก็กระตือรือร้นที่จะขยายสัญญายาวจนถึงปี 2030 พร้อมเพิ่มค่าเหนื่อยให้ ปัญหาคือจนถึงปัจจุบันยังไม่มีการยื่นข้อเสนอสัญญาใหม่ใดๆไปบนโต๊ะเจรจาความล่าช้านี้อาจเป็นดาบสองคมที่ทำให้หงแดงต้องเผชิญความเสี่ยงในการสูญเสีย3หัวใจสำคัญในแดนกลางท่ามกลางวิกฤตที่กุนซือกำลังคลุกรุ่นอยู่นะฮะ โอ้โห ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ทั้ง3คนก็ ต้องมีกุนซือเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะ หนึ่งละก็คืออนาคตของอาร์เนอ สล็อตจะ ยังแข็งแรงต่อไปหรือไม่นะครับถ้าหาก พาทีมดำดิ่งลงเหวเช่นนี้อยู่ก็ ใครจะอยากไปอยู่ล่ะครับใช่ไหมล่ะฮะ สองเนี่ยชื่อเสียงของกุนซือก็มีส่วนนะครับที่นักเตะอยากจะฝากอนาคตไว้นะครับถ้าเป็นเจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เด็กๆเขาอยากเซ็นเพิ่มอยู่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้มันอยู่ที่ผลงานแหละนะฮะเอาเป็นว่าถ้าสล็อตเนี่ยกลับมาได้หรือว่าทำผลงานดีๆนะครับเรื่องดีๆก็จะตามมานะครับมันอยู่ที่สล็อตนะครับถ้าสล็อตพาทีมชนะรวดนะครับ ใครเลยจะไม่อยากอยู่นะครับเพราะเขาต้องการลุ้นแชมป์นะครับนักเตะส่วนอาร์เนอ สล็อตเองตอนนี้เนี่ยก็จะต้องเร่งผลงานให้ได้นะครับก็ ต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ถือว่า มารุมเร้าสโมสรเราเลยนะครับทั้งสัญญาฉบับใหม่แล้วก็เรื่องของกุนซือคนใหม่นะครับสล็อตไม่แข็งแรงแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูข่าว ต่อไปกันเลยนะครับเป็นสื่อดีดีแอนฟิลด์นะ ก็เป็นทางด้านของสถิตินะครับท่านผู้ชม ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แบบ เราโดนกระทำมาถึง9ครั้งเลยนะฮะ ซึ่งเขาได้รวบรวม แล้วก็มานำเสนอเนี่ยก็ต้องบอกแฟนๆไว้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่แฟนบอลหงแดงเนี่ย รับไม่ได้เลยนะครับในการตัดสินของ VAR แล้วก็ผู้ตัดสินนะครับโดยเฉพาะไปเกิดในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะ VAR มันเริ่มตรงนั้นนะครับอ่ะเราไปดูกันหน่อยว่ามีอย่างไรกันบ้างนะครับ 9ที่สุดแห่งความอื้อฉาวย้อนรอยจังหวะผิดพลาดของ VAR และผู้ตัดสินรวมเคสเป่ายอมรับไม่รู้เหมือนกัน ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเป็นทีมที่มีส่วนร่วมกับช่วงเวลาที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียงกับเหล่าผู้ตัดสินมากที่สุดทีมหนึ่งนะครับ และมีเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นร้อนเกิดขึ้นนับครั้งไม่ถ้วนตลอดหลายปีที่ผ่านมาเลย แม้เราจะยอมรับว่ามนุษย์ย่อมทำผิดพลาดกันได้แต่ลิเวอร์พูลกลับต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์แปลกประหลาดในระดับที่เหลือเชื่ออยู่บ่อยครั้งนี่คือการย้อนรอย 9 เหตุการณ์ที่อื้อฉาวที่สุดนะครับ เหตุการณ์ที่ 1 ผู้ช่วยผู้ตัดสินฟาดศอกใส่แอนดี้โรเบอร์สันนะครับอันนี้แอดมินเห็นแล้วน่าเกลียดจริงๆนะฮะ นี่คือเรื่องที่คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่มันเกิดขึ้นจริงในเกมที่อาร์เซนอลที่แอนฟิลด์ในปี 2023 ในช่วงพักครึ่งแอนดี้โรเบอร์สันเดินเข้าไปประท้วงผู้ช่วยผู้ตัดสินคอนสแตนติน อัสซิดาคิสนะครับแต่กลับถูกฟาดศอกสวนเข้าที่กราม PGMOL นะครับคณะกรรมการผู้ตัดสินสั่งพักงานชั่วคราวเพื่อสอบสวนแต่สุดท้ายก็ไม่ลงโทษอะไรเพิ่มเติมนะฮะโอ้โห น่าเกลียดจริงๆนะผมเห็นนะครับเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์ที่2นะครับประตูล้ำหน้าของหลุยส์ ดิอาซ นี่คือที่สุดของความผิดพลาดในยุค VAR ในเกมกับสเปอร์ประตูที่ถูกต้องทุกประการของหลุยส์ ดิอาซ แต่กลับถูกตีธงล้ำหน้า ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดร้ายแรงของมนุษย์เมื่อ VAR อย่างดาเรน อิงแลนด์ ล้มเหลวในการแทรกแซงเพื่อกลับคำตัดสิน เสียงที่หลุดออกมาในภายหลังเผยเห็นความโกลาหลในห้อง VAR และตอกย้ำความล้มเหลวของกระบวนการ โอ้อันนี้แอดมินก็เห็นด้วยนะครับเป็นความทรงจำที่ โอ้ยเลวร้ายมากนะครับลูกล้ำหน้าของหลุยส์ ดิอาซนะครับมันบ่ล้ำเลยจังเม็ดพี่น้อง เหตุการณ์ที่ 3 จอห์น มอยส์ยอมรับไม่รู้เหมือนกันแต่ยังเป่าให้จุดโทษ ย้อนกลับไปในปี 2018 นะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับสเปอร์ 2-2 ในยุคก่อน VAR จอห์น มอสนะครับผู้ตัดสินในเกมนั้นเป่าให้จุดโทษและไปปรึกษาผู้ช่วยว่าเดยัน รอบเลนสัมผัสบอลก่อนที่แฮร์รี่เคนจะล้มลงหรือไม่ซึ่งมีผลต่อการล้ำหน้าบทสนทนาที่หลุดลอดออกมาคือ ผู้ช่วยผมต้องชัดเจนรอบเลนโดนบอลไหม ถ้าโดนก็เป็นจุดโทษถ้าไม่โดนก็ล้ำหน้า ส่วนมอสบอกตรงๆผมไม่รู้เหมือนกันว่ารอบเลนโดนบอลหรือเปล่า มาตินแอตกินสันคุณเห็นอะไรจากทีวีไหมผมให้จุดโทษ นี่ครับต้องบอกว่าโอ้โห เป่าทั้งที่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นจุดโทษนะครับ บักจอนมอดครับพี่น้อง เหตุการณ์ที่ 4 นะฮะ VAR ลืมตรวจสอบจังหวะพิทฟอร์ดอัดฟันไดโอ้อันนี้ยิ่งแย่นะฮะจังหวะเข้าประตูสุดอันตรายของจอร์แดนพิทฟอร์ดที่ทำให้วาจิฟันไดต้องปิดฉากฤดูกาล 2020-2021 แต่ VAR อย่างเดวิดคูดกลับไม่ได้ตรวจสอบจังหวะนี้เลยมีรายงานในภายหลังว่าคูดลืมเช็คใบแดงเพราะมัวแต่ให้ความสำคัญกับการเช็คล้ำหน้าของฟันไดในจังหวะก่อนหน้าโดยเชื่อว่าการล้ำหน้าจะลบล้างทุกอย่างที่เกิดขึ้นตามมา โอ้ยอันนี้อย่างเฮี้ยนะครับเดวิดคูดตอนนี้แม่งก็โดน กรรมตามสนองอยู่นะครับโดนแบนนะฮะเหตุการณ์นี้ผมแบบรับไม่ได้อีกเหตุการณ์นะฮะ เหตุการณ์ที่ 5 คล็อปปะทะกับพอลเทนี่ ผมมีปัญหากับคุณแค่คนเดียว นี่คือคู่ปรับที่แท้จริงระหว่างผู้จัดการทีมและผู้ตัดสินทั้งคู่มีประเด็นกันหลายครั้งโดยเฉพาะในเกมเสมอสเปอร์ 2-2 ในปี 2021 ที่แฮร์รี่เคนรอดใบแดงแต่ร็อบโบกลับโดนไล่ออกหลังจบเกมเจเก้นคล็อปเดินไปบอกพอลเทนนี่ว่าผมไม่มีปัญหากับผู้ตัดสินคนไหนเลยนอกจากคุณนะฮะ เจเก้นคล็อปของเราตอนนั้นตะบะแตกเลยฮะด่าแหลก เหตุการณ์ที่ 6 ราฮิมสเตอร์ลิงถูกจับล้ำหน้าทั้งที่นำอยู่หลายช่วงตัว หากไม่นับลูกยิงของหลุยส์ดิอาร์ตนี่คือหนึ่งในการตัดสินที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจดจำได้มากที่สุดนะครับในเกม Boxing Day เมื่อปี 2013 ที่ทีมของเบรนแดน โรเจอร์บุกไปเยือนแมนซิตี้ราฮิมสเตอร์ลิงในตอนนั้นหลุดเดี่ยวอยู่ในลายชัดเจนแต่ธงถูกกลับยกขึ้นนี่คือโฆษณาชิ้นดีว่าทำไมวงการฟุตบอลถึงต้องการ VAR เหตุการณ์ที่ 7 ใบแดงของฟันไดและโทษแบนที่ตามมา ในเกมกับนิวคาสเซิลในปี 2023 นะครับฟันไดถูกไล่ออกและถูก FA ตั้งข้อหาเพิ่มเติมฐานใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมโดยเขาเรียกการตัดสินใจนั้นว่าเป็นเรื่องตลกบ้าบอ ขณะเดินออกจากสนาม หรือพูดภาษาไทยก็ fucking joke นะฮะเขาถูกแบนเพิ่มเติมและปรับเงิน 100,000 ปอนด์ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการลงโทษที่ขาดความคงเส้นคงวาเมื่อเปรียบเทียบกับเคสอื่นๆ เหตุการณ์ที่ 8 เดวิดคูดและลิเวอร์พูล อีกครั้ง เดวิดคูดนะครับมีประวัติกับลิเวอร์พูลมากมายก็คือ VAR ที่ปล่อยผ่านจังหวะที่มาตินโอเนนการ์ดทำเห็นบอลอย่างชัดเจนในกรอบเขตโทษ โดยอ้างว่าลื่นล้มและเป็นผู้ตัดสินที่โบกมือให้เล่นต่อไปในจังหวะที่โมซาลาห์ถูกทำฟาวล์ในเกมแอสตันวิลล่าและแน่นอนว่าเขาคือคนที่ลืมเช็คใบแดงของพิทฟอร์ด บักเดวิดคูนเนี่ยมันโดนอันกรรมตามสนองแหละครับพี่น้อง เหตุการณ์สุดท้ายนะครับเหตุการณ์ที่ 9 ทาคอฟสกี้รอดใบแดงหลังย่ำใส่แม็กอลิสเตอร์ เป็นการเข้าสกัดที่สูงและอันตรายโชคดีที่ขาของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ไม่หักแต่เจมส์ทาคอฟสกี้ได้ไปเพียงแค่ใบเหลือง VAR ในเกมนั้นคือพอลเทนนี่อีกแล้วซึ่งไม่ได้แนะนำให้ผู้ตัดสินไปดูจอ PGMOL นะครับต้องออกมายอมรับผิดในภายหลังว่าจังหวะนี้ควรเป็นใบแดงอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ นี่คือ 9 เหตุการณ์นะครับที่ดิสแอนฟิลด์นะครับได้รวบรวมมาที่จริงมันมีเยอะกว่านี้นะกับ อีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือจังหวะที่ดอกูนะครับยันใส่แม็กลิสเตอร์ในกรอบเขตโทษไม่เป็นจุดโทษก็มีนะฮะอันนี้เขานำมา 9 เหตุการณ์นะครับเน้นๆคัดมาเลยนะฮะแฟนๆจำเหตุการณ์ไหน ได้บ้างนะครับส่วนแอดมินนะครับจำฝังใจเลยนะครับนั่นก็คือประตูล้ำหน้าของหลุยส์ดีอาร์ครับนัดเจอสเปอร์นะฮะโอ้ตัดสินคือตีนกูนี่ขนาดแมงมึง VAR ได้พี่น้องเอ่ยนะฮะก็เป็นเรื่องราวดราม่ามาฝากกันนะครับ มือใดสิพัฒนากับบูฮูเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกนะครับแต่กรรมการยังไม่พัฒนาเลยนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ก็เป็นข่าวดราม่าอีกแล้วนะครับเป็นสื่อจาก Rising the Kop นะครับ ก็เป็น อดีตนักเตะ ออกมาขยี้นะฮะอีกแล้ว ขยี้ไม่เลี้ยงฮัตชิสันชี้เป้าอิซักทำตัวเองต้นตอฟอร์มบู125 ล้านปอนด์เสี่ยงทำหงชวดแชมป์ การเริ่มต้นใช้ชีวิตในแอนฟิลด์ของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าค่าตัวมหาศาลยังคงห่างไกลจากคำว่าสวยหรูจนแทบถูกตีตาว่าเป็นหนึ่งในดีลที่ล้มเหลวที่สุดของสโมสร และในขณะที่แฟนบอลกำลังค้นหาคำตอบอดีตแข้งหงแดงอย่างดอนฮัตจิสันก็ได้ออกมาชี้เป้าอย่างไม่ปราณีว่ากองหน้าชาวสวีเดนรายนี้ต้องโทษตัวเองเท่านั้นนะครับ คำพิพากษาความไม่เป็นมืออาชีพทำพิษ ฮัตจิสันนะครับยื่นคำตัดสินสุดเด็ดขาดผ่านโซเชียลมีเดียโดยพุ่งเป้าไปที่การกระทำของอีซักในช่วงปรีซีซั่นที่เขาพยายามบีบให้มีการย้ายทีมออกจากนิวคาสเซิล มันเป็นความผิดพลาดของเขาเองทั้งหมดเขาควรจะทำตัวเป็นมืออาชีพและซ้อมปรีซีซั่นกับนิวคาสเซิลอย่างถูกต้อง อดีตนักเตะหงแดงชี้ว่าการประท้วงและการปฏิเสธที่จะฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เพราะมันส่งผลโดยตรงต่อความฟิตที่ขาดหายไป ซึ่งก็เป็นรากฐานของปัญหาฟอร์มการเล่นอันตกต่ำในปัจจุบัน เดิมพันสูงความไม่ฟิต125ล้านปอนด์ที่ต้องแลกด้วยแชมป์ แม้อิซักนะครับจะได้ย้ายมาสวมเสื้อหงแดงลิเวอร์พูลสมใจ แต่การกระทำในช่วงซัมเมอร์ของเขากำลังกลายเป็นความเสี่ยงที่สโมสรต้องแบกรับไว้ทั้งฤดูกาล ด้วยค่าตัวสูงถึง125ล้านปอนด์แฟนบอลคาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนเกมรุกเคียงข้างโมซาลาห์และฟลอเรียนเวียต แต่ทว่าความไม่ฟิตสมบูรณ์ที่เป็นผลพวงมาจากการตัดสินใจของเขาเองอาจกำลังทำให้ลิเวอร์พูลต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงครั้งใหญ่ในการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เวลาของดาวยิงเบอร์ 9 เหลือน้อยเต็มทีหากเดือนหน้าก็ยังไม่สามารถพิสูจน์คุณค่าของตัวเองได้คำถามเรื่องความคุ้มค่าและความไม่เป็นมืออาชีพของเขาจะดังขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ก็ออกมาพูดประมาณว่าทำไมไม่ไปซ้อม pre-season กับนิวคาสเซิลจะได้รักษาความฟิตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องบอกแฟนๆอย่างนี้นะ ตอนนี้เนี่ย อิซักนะครับมันยังไม่เต็มร้อยเลยนะครับเพราะว่า ล่าสุดเนี่ยอยู่ในนามทีมชาติสวีเดนนะครับ ก็ต้องไปเรียกความฟิตกันใหม่นะครับเพราะเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บนะครับถ้าหากว่า กลับมาเนี่ยยังไม่ฟิตอีกก็ ลุ้นแชมป์คงจะยากนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย แอดมินก็คิดว่า ทางฝั่งอาร์เนอร์ สล็อตที่ซื้อมาเนี่ยตอนแรกเนี่ยลงทุนไป450ล้านปอนด์เนี่ย คิดในใจก่อนเลยนะฮะปีนี้แม่งได้ลุ้นมันแน่นอนนะครับทำไปทำมาตอนนี้อยู่อันดับที่8นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ทฤษฎียังคงมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่นะครับแต่ ในเรื่องของ ปฏิบัติและก็แนวโน้มเนี่ยมันดูแล้วมันเหนื่อยแล้ว <laughs> ช่วงนี้นะฮะเพราะว่า ฟอร์ม ที่แท้จริงเนี่ยเรายังเจอ 11 นักเตะ ในชุดของสล็อตยังไม่เจอเลยนะครับสลับสับเปลี่ยนไปมาอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของ สไตล์การเล่นเนี่ยยังไม่ชัดนะครับ เกมนี้นะครับเล่น pressing หนักสไตล์เหมือน ยุคเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้รับชัยชนะพอเปลี่ยนมานัดต่อไปก็มาเล่นสไตล์ใน <laughs> มันก็เลยลุ้นยากเลยครับท่านผู้ชมมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยมั่นคงนะครับมันเหมือนแบบฟอร์มไม่ค่อยมั่นคงมันก็เลย ลุ้นแชมป์ยากนะครับในฤดูกาลนี้นะครับเอาเป็นว่าขอให้เจอทางไวๆแล้วกันนะครับสำหรับอาร์เนอร์ สล็อตนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ 14 พฤศจิกายนนะครับก็อย่าลืมนะครับเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลไปพร้อมกับสายผู้ว่าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ฝากเพจท่านแมวไว้ด้วยนะครับไปเจอกันที่นั่นนะครับไปร่วมออกความคิดเห็นนะครับร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ